ประกาศมาตรการในการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมแบบไปกลับต้องผ่านการคัดกรองความเสี่ยงก่อนเข้าใช้บริการ รวมทั้งประเมินตนเองผ่าน Thai Save Thai หรือแอปพลิเคชันอื่น ๆ ที่ทางราชการกำหนด ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการติดเชื้อแบบครอบจักรวาลอย่างเคร่งครัด และปฏิบัติตามเงื่อนไขอื่น ๆ ที่อุทยานแห่งชาติกำหนด ซึ่งแต่ละจังหวัดกำหนด ซึ่งอาจเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ในขณะนั้นโดยสามารถตรวจสอบเพิ่มเติมกับอุทยานแห่งชาตินั้นๆ ก่อนวางแผนการเดินทาง สำหรับนักท่องเที่ยวที่พักค้าง จะต้องมีหลักฐานการได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์ที่สบคกำหนด หรือใบรับรองแสดงประวัติเคยติดเชื้อมาก่อน อยู่ในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือน หรือผลการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เป็นลบ ระยะเวลาไม่เกิน เจ็ด วัน หรือผลการตรวจ Antigen Test Kit ณ จุดลงทะเบียนที่พักทั้งนี้ให้เป็นไปตามประกาศกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เรื่องมาตรการในการรองรับนักท่องเที่ยวภายหลังการเปิดประเทศ ด้านการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ การจัดการแหล่งท่องเที่ยว และแนวปฏิบัติด้านสาธารณสุข เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในระหว่างท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติและวนอุทยาน ทั้งนี้ให้เป็นไปตามประกาศกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเรื่องมาตรการในการรองรับนักท่องเที่ยวภายหลังการเปิดประเทศ ด้านการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ การจัดการแหล่งท่องเที่ยว และแนวปฏิบัติด้านสาธารณสุข เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในระหว่างท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติ และวนอุทยาน